สวัสดีช่วงสายๆครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ นี่คือบรรยากาศในสวน หลังฝนตกครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมสวนครับ แล้วก็เดินชมอะโวคาโด นะ เดินชมอะโวคาโด เดินชมสภาพแวดล้อมในการปลูกนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆที่กำลังคิดอยากจะปลูกอะโวคาโดนะ จะวางแผนการปลูกอย่างไร สภาพพื้นที่ควรเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพาเดินรับชมกันครับ มาดูต้นแรกที่ผมปลูกไว้เมื่อวันที่สิบสอง นะ สิบสองสิงหาที่ผมปลูกไว้มีก็มีพันธุ์ ชมพูชมพูสยามนะครับ แล้วก็ เอ ศูนย์ สาม สี่ นี่นะ ยอดเริ่มเริ่มเดินครับ ก็แสดงว่าระบบรากนะ ระบบรากเริ่ม อ่าเริ่มหากินแล้ว นะครับ นี่ ก็คือแบบนี้แสดงว่า ติดแล้วครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เมื่อวานฝนก็ตกทั้งวัน วันนี้ฝนก็ตกช่วงเช้า เพิ่งหยุดนะ เพิ่งหยุด ผมก็เลยมาทำคลิปนะครับ สวนผมมันเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับ นี่ดูนะว่าผมปลูกอะไรบ้าง นี่ก็มีพุทราพุทราแดงอินเดียครับ นี่กล้วย กล้วยก็อยู่ใกล้ๆกัน มาดูอีกต้นหนึ่งเป็นสายพันธุ์ ชมพูสยชมพูสยาม กิ่งทาบนะ จะเห็นว่าต้นนี้ใบร่วงไปเยอะเลย ก็แสดงว่า เขาปรับเขาปรับตัว กับสภาพอากาศ ปรับตัวกับ กับสภาพดินนะครับ แต่ใบก็ยังเขียวอยู่ แล้วก็เริ่มเนี่ยเริ่มจะมีแตกยอดใหม่ ก็แสดงว่าแบบนี้ ระบบรากโอเคแล้วครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ตายครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย อ่าผมมีระบบน้ำด้วย นี่นะ สำหรับสภาพแวดล้อม สภาพพื้นที่ที่จะปลูกอะโวคาโดนี่ครับนะ ผมแนะนำว่าการปลูกอะโวคาโดเนี่ยควรควรยกร่อง ยกร่องเป็นโลกฟูกนะครับ จะมีร่อง ร่องน้ำแบบผม หรือไม่ก็ได้นะ แต่ที่ผมมีร่องน้ำเนี่ย คือผมผมเผื่อเรื่องของการเลี้ยงปลา แล้วก็เรื่องของมะพร้าวนะครับ เวลาที่มะพร้าวมะพร้าวโตมีลูก เราก็ต้องตัดมะพร้าว แล้วก็อาจจะต้องล้างแล้วก็เอาไปตามร่องนะ แล้วผมไม่ได้ปลูก ผลไม้อย่างเดียวนะ ผมปลูกหลายๆอย่าง ผมจึงต้องต้องยกร่อง แล้วก็การยกร่องเนี่ยมันมีข้อดีเรื่องของการระบายระบายน้ำช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็มีผลต่ออะโวคาโดโดยตรงคือ ถ้าอะโวคาโดได้รับ น้ำเยอะเกินไปแล้วก็สภาพ พื้นดินพื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยมันแฉะ แล้วก็จะทำให้อะโวคาโดของเราเนี่ยเป็นเชื้อรานะครับระบบรากเป็นเชื้อราแล้วก็อาจจะตายในที่สุดนะผมเคยมีประสบการณ์แล้ว คือเราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของสภาพพื้นที่ ติดผลแล้วครับอายุสามปีตายตายหมดนะครับตรงนั้นนะ เหลือแค่ไม่กี่ต้นที่ที่ยังไม่ติดผลนะ ต้นนี้ก็พันศูนย์สามสี่ครับ ที่เพิ่งปลูกไปเมื่อวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยเห็นไหม เริ่มนะครับ ยอดเริ่มมาแล้ว ยอดเริ่มมายอดเริ่มเดินก็แสดงว่าระบบราก ขยายครับติดแล้วไม่ต้องห่วง อ่ะต้นนี้ก็เป็นพัน พันพบพระครับ พบพระที่สวนนี่มีประมาณ ตอนนี้มีห้าต้นนะ มีห้าต้น เมื่อวานผมก็ใส่ปุ๋ยไว้ครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับช่วงนี้ ต้นยังเล็กอยู่ให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอได้หรือเน้นเป็นปุ๋ยที่ตัวหน้าสูงๆก็ยี่สิบห้าจุดเจ็ด อ่ายี่สิบแปดแปดได้นะครับ ช่วงนี้มันได้ไนโตรเจนจากฝนเยอะอยู่แล้ว ก็เติมไปนิดนึงแล้วก็สลับกันกับปุ๋ยอินทรีย์ครับจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะอะโวคาโด ไม่ได้มีปัญหากับปุ๋ยขี้ไก่นะใส่แต่ก็อย่าใส่เยอะจนให้มันดินเค็มเกินไปต้นนี้ก็กำลัง แตกยอดใหม่ครับพันพบพระ มาดูอีกต้นหนึ่ง นะครับที่กำลังโตอายุปีครึ่งเลยนะ พัน เอ ศูนย์สามสี่เนี่ย ตอนแรกไม่โตครับเนี่ยเริ่มพุ่งแล้วล่ะ ดูนะนี่ผมก็เอาหญ้า ออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ นะครับ สภาพแวดล้อมสภาพพื้นที่ของผมเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นไร่อ้อยนะพื้นที่ค่อนข้างต่ำฝนตกมาน้ำขังน้ำน้ำแฉะนะครับ ดินชุ่มดินแฉะผมก็เลยต้องยกร่องนะ ปลูกเพื่อที่จะ เรื่องของอ่าควบคุมความชื้น เรื่องของพวกรากเน่าอะไรต่างๆอะโวคาโดเป็น อ่าเป็นเป็นต้นผลไม้ที่ไม่ค่อยชอบที่ชื้นแฉะมากนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆทุเรียนแต่ทนกว่าทุเรียนนะ ทุเรียนเนี่ยเจอความชื้นเยอะๆไม่ได้ตายเลย ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ปีเตอร์แฮดครับ ปีเตอร์แฮดก็มีด้วยกันอยู่สี่ต้น กำลังแตกยอดเนี่ยต้นนี้กำลังแตกยอดใส่ปุ๋ยไปเมื่อ อ่าเมื่อเดือนสิงหาครับใส่ปุ๋ยตัวนั้นยี่สิบ ยี่สิบแปดแปดไปนะครับกำลังแตกยอดเลย นี่ ที่อ่าที่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าการปลูกอะโวคาโดเนี่ย ควรยกร่องปลูกนะครับมันเป็นแบบนี้เมื่อถึงเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ นะครับแบบนี้เลยคือน้ำขังนะ คือน้ำขังแบบนี้ มีโอกาสตายครับแค่วันสองวันน่ะตายได้เลยนะไม่ต้องห่วง คือการปลูกอะโวคาโดคือจำเป็นมากต้อง ทำให้การระบายน้ำให้ดีนะครับห้ามน้ำขัง ห้ามแฉะเกินไปไม่งั้นเนี่ย ตายแน่นอนครับ นี่นะเมื่อเช้านี้ผมก็ ทำโคนใหม่ ถ้าเราเราตอนปลูกใหม่ๆเนี่ย ก็ควรจะทำให้เป็นลักษณะหลังเต่าด้วยนะ หลังเต่าไม่ให้น้ำขังที่โคนนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่ต้องทำนะ ผมก็ทำแบบนี้เกือบทุกต้นนะ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่โต พันธุ์ปีเตอร์แฮทครับก็ยังทรงๆตัวอยู่อายุสามปีแต่ก็มีแตกยอดใหม่เพราะว่า ได้รับปุ๋ยไป ครับเป็นบรรยากาศในสวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวรุ่นห้าปี ก็เพิ่งจะ แทงจันทร์ขึ้นมาแต่ปัญหาเรื่องของมะพร้าวนี่คือด้วงครับคือถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกเยอะไม่ดีนะการปลูกมะพร้าวเนี่ย ควรแนะนำจะใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยขี้ไก่มากกว่า แต่ข้อเสียของปุ๋ยขี้ไก่ก็คือมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยเมื่อเมื่อโดนฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยอยู่ ในอนาคตคิดว่าจะขยายพื้นที่ปลูกผลไม้เพิ่ม ก็จะเน้นอะโวคาโดนี่แหละครับแล้วอาจจะมีปลูกไผ่เนาะ มาดูอีก ดูอีกคลองหนึ่งคลองนี้ค่อนข้างสูง ที่ยกขึ้นมาไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเรื่องน้ำท่วมครับ เรื่องความชื้นตรงนี้นะ นี่ครับ คลองไว้เลี้ยงปลาครับ ไว้เลี้ยงปลา ไว้เป็นระบบน้ำเพื่ออนาคตนะเดี๋ยวมีโซลาร์เซลล์มา ก็ใช้อาจจะต้องใช้ปั๊มดูดจากตรงนี้ตรงคลองครับ มาดูต้น ต้นนี้บ้างเป็นพันธุ์ ปีเตอร์สันครับ แตกยอดแล้วนี่แตกยอดใหม่ ได้ปุ๋ยได้น้ำ นะ ได้ฝนได้ไนโตรเจนครับแตกยอดใหม่ นี่ก็อีก อีกต้นหนึ่ง สายพันธุ์บูนี่ ปลูกประมาณ สามสี่ เดือนครับนี่นะกำลังแตกยอดเหมือนกัน พันธุ์บูนี่ จะเห็นว่าในสวนผมเนี่ยจะมีกล้วยเยอะ มันมันมีสาเหตุว่าทำไมผมถึงปลูกกล้วยครับ กล้วยนอกจากจะเป็นผลไม้นะที่ให้ผล ให้ผลแล้วเนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการปรับสภาพดินนะครับ พื้นดินที่ปลูกกล้วยเนี่ยมันจะทำให้ดินดินมันร่วนร่วนซุยนะ ร่วนซุยถ้าไปปลูกผลไม้ใกล้ๆเนี่ยนะครับก็เป็นข้อดีนะครับให้ อ่าให้เป็นร่มเงาด้วยนะทำให้ดินบริเวณรอบๆเนี่ยร่วนซุยนะระบายน้ำได้ดี ผมจึงปลูกกล้วยเพื่อปรับสภาพดินนะครับที่สวนเนี่ยเห็นว่าปลูกกล้วยเยอะอ่าส่วนต้นนี้ เป็นสายพันธุ์บูนี่ครับ ใช่บูนี่ไหม ไม่ใช่ครับอ่าสายพันธุ์ไร้เมล็ดนะ กำลังแตกยอดเลยปลูกประมาณสามเดือนครับต้นนี้ ยอดกำลังเดินแล้วผมก็เอาสแลนที่ ที่ผมทำไว้ออกออกไปครึ่งหนึ่งเพราะอะไรเพราะมันมีกล้วยเป็นร่มเงาอยู่แล้วนะครับ นะครับนี่ มีกล้วยเป็นร่มเงาอยู่แล้วไม่ไม่ อ่าไม่จำเป็นต้องมีสแลนก็ได้ถ้าดูลักษณะว่า เขา ยอดเริ่มเดินนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็เอาออกไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกหน้าแล้งก็ได้นะ ถ้า เรามองว่า มันจะเป็นอยู่นะครับ ก็เอาออกบ้างให้รับแสงเต็มๆ สวนผมจะมีฝรั่งเยอะมากนะครับในป่า ร้อยกว่าต้นมีหลากหลายสายพันธุ์ ในการทำกิ่งฝรั่งเนี่ยผมก็ทำหลายแบบครับแบบตอนแบบทาบ อันนี้เป็นสายพันธุ์ แดงซับนาลายนะ จะเห็นว่ามันยังไม่มีผลหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ทำอันนี้ผมทำกิ่งไว้ ไม่ปลูกเองนี่แหละครับ ก็นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อายุปีกว่าแล้วครับเนี่ยปีครึ่ง โตได้แค่นี้แหละ สายพันธุ์ ศูนย์สามสี่มันช่วงแรกยังไม่โตครับมาเพิ่งโตปีนี้นะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าผมมี ผมปลูกผลไม้เยอะ เยอะมากนะครับ เนี่ยพับช็อกโกแลต ยังไม่ติดผลมีแต่ติดดอก มาดู ต้นสุดท้ายกัน สายพันธุ์บูนี่นี่นะครับ นี่ก็เริ่มนี่ก็มีแตก ยอดใหม่นี่นี่ครับนี่แตกยอดใหม่ สายพันธุ์บูนี่สายพันธุ์ที่กำลังกำลังดังเลยนะสายพันธุ์นี้ตอนนี้ คนคนปลูกกันเยอะแล้วแหละตอนนี้กำลังเริ่มปลูกเพราะว่ารสชาติเขาค่อนข้างที่อร่อยมันเป็นสายพันธุ์ที่มีความคล้ายกันระหว่าง ปีเตอร์สันแล้วก็บูธเจ็ดนะครับมันจะติดหวานมาด้วยแล้วก็มันเหนียวหนึบ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกมากตอนนี้ เขาขายกันนะครับผลนะ ขั้นต่ำโลละ โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ขึ้นไปนะไม่รวมค่าส่ง ตอนนี้ผมก็สั่งไว้แล้วแหละสองโล สั่งไว้จากพี่ที่รู้จักกันครับนี่ก็คือเป็นบรรยากาศในสวนนะครับสวนเกษตรผสมผสาน โดยพื้นที่ปลูกก็คือยกเป็นร่องปลูกเพื่อ อ่าเพื่อในส่วนของ เลี้ยงปลาด้วยแล้วก็ เรื่องของควบคุมความชื้นของผลไม้ด้วยนะครับ บรรยากาศช่วงหน้าฝน ที่เขียวขจีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ